แกรนด์แคนยอนคานฉือ หุบเขามหัศจรรย์ที่ถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่กี่ปี ที่นี่น่าสนใจมากเรียกว่าช่องแคบกันเฉียนที่นี่อยู่ที่ใกล้กับซีอานใกล้กับแม่น้ำหวงเหอใกล้กับเอ่อเมืองเหยียนอันเป็นสถานที่เปิดใหม่ที่น่าสนใจเดี๋ยวพาไปดูครับ
แกรนด์แคนยอนคานฉือตั้งอยู่ในมณฑลส่านซีประเทศจีนที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองซีอานค่ะ
มีไฮไลท์ที่ว่าที่นี่เคยเป็นช่องแค่น้ำผ่านไปเป็นล้านล้านปีที่ไหลออกมาเป็นภาพวาดเลยสวยงามมากครับ
อย่างที่คุณโจบอกนะคะว่าแกรนด์แคนยอนคานฉือเป็นหุบเขาสีแดงที่เกิดขึ้นจากการถูกน้ำฝนและน้ำท่วมฉับพลันกัดเซาะค่ะซึ่งถูกกัดเซาะมาเป็นเวลานานล้านล้านปีจนชั้นหินถูกเซาะเป็นลวดลายที่คดโค้งสวยงามค่ะและยังมีฉายาว่าแอนทีโลปแคนยอนแห่งเมืองจีนค่ะ
หรือ ค่ะ ค่ะ
เพราะมีหน้าตาคล้ายกับแอนทีโลปแคนยอนในอเมริกามากและช่วงก่อนหน้านี้ยังเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักจนมีนักสำรวจและช่างภาพเข้ามาถ่ายภาพทำให้ที่นี่กลายเป็นพิกัดท่องเที่ยวสุดฮิตในมณฑลส่านซีค่ะและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับคนที่ชอบวิวหินสีแดงแบบแปลกตา
และ จน จน และ
และสำหรับใครที่อยากมาชมด้วยตาตัวเองสามารถทักหา Panda Holiday ได้เลยนะคะ
พลาดไม่ได้ครับ